ครับ คุณยายบุญ
เออ
มาไง
งวดที่แล้ว
อ่า ครับ
ท่านกุมารมาบอก
ครับ
นี่
แปดเจ็ด
ตัวเดียว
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 เออ
โอ้กุมารเนี่ยสุดยอดเลย
สุดอืม
ท่านกุมาร
ครับ
มาจริง
เออ
มาจากคำชะโนด
ๆ มาแล้วมาเมื่อมา
โอ้เพิ่นไปคำชะโนดเพิ่นได้นี่
มาเมื่อวาน
ไม่ไอ้งวดงวดงวดก่อนน่ะไปเอาเลขมาจากไหนท่านกุมาร
เขาไม่ได้ถาม
ไม่ได้ถาม
อืม แต่งวดนี้ปู่เขาบอก
อืม
ว่าปู่เขาถามยายว่า
เออ
ยยายรู้ไหมว่ากุมารจะเอาหวยที่ไหน ยายก็ถามบอกเขายายไม่รู้
อ่า
อืม
อืม ไม่รู้จริง ๆ
ไม่รู้จริง ๆแต่ว่างวดที่แล้วนี่
อืม
เม็ดเดียวด้วยนะท่าน
ครับ ครับเม็ดเดียว
เออคนสุรินทร์เนาะเม็ดเดียว
ครับ
แต่งวดนี้ก็ให้สาม
ให้มาแปดเจ็ด อื
สามตัว
ม
แต่ก่อนก็ให้สองตัว
ครับงวดที่แล้วให้สองตัว
อืม
อืมงวดนี้เขาให้สองตัวแต่
ปรากฏว่าแปดเจ็ดไม่
ก็
ครับ
ต้องกลับด้วยนะ
ครับ
เออเพราะว่าล่างออกแปดเจ็ดโอ้สุดยอดมากเลยท่านกุมารงวดนี้เอ่อกุมารท่านกุมารบอกว่า
อืม
จะไปเอาเลขมาให้ยาย เป็นเป็นท่านท่านกุมารมาก็ฝันบอกหรือว่าไงครับ
เอา ไปเอาเอง
ไม่ไอ้ที่บอกว่าจะไปเอาเลขเนี่ยท่าน
เขาบอกเขาบอก
บอกในความฝันหรือว่าไง
บอกตัวคุยไปคุยมาแบบนี้แหละ
นั่งสื่อสารเลยโอ
นั่งสื่อสาร้กัน
โอ้
อืม
นั่งสื่อสารกันแบบ
แบบเราเหมือนเราคุยกันนี่บ่ยาย
ยาย เราคุยกัน
อ๋อ
อืมเอาหมด
ถ้ามาปุ๊บถ้ามาถึงเขาก็บอกเลยแม่หนูมาแล้วนะ
อ๋อ
อืม
อืม
อ่า
เมื่อวานเขามาถึง แม่หนูมาแล้วนะ
อืม
แม่เพราะว่า
อืม ไม่เริ่ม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 ก่อนยายตอนที่ท่านกุมารจะไปเอาเลขอากุมารพูดกับยายว่าไงครับ
ก็ให้ยายแต่งให้เขา
แต่งอะไรครับ
แต่งที่เขาจะเอาไป
โง่เขาจะไปข้อ
โอ
เขาจะไปขอเขาจะไปเอาหวย
โอ้ให้ให้แต่งให้เลย
อ๋อ
แต่งให้เลย
มีอะไรมั่งครับ
ถ้าไม่แต่งเขาไม่ไปนะ
เออ
อืม
อืม
เหมือนเฮาห่อเขาเนี่ยเนาะบ่
แมนบอก
เหมือนเฮาห่อเขาไปหน้าเนี่ยเนาะ
มีข้าวมีน้ำ
ฮะ
เออ มีข้าวมีน้ำ
น้ำแดง
น้ำแดง
เออ
เออหมากพลู
หมากพลู
ปัจจัยหกบาท
ปัจจัยหกบาท
ธูปเทียน
โอ้เอาไอ้คุณยายก็ต้องมาแต่งให้ท่านกุมาร
แต่งให้เขาก่อนถ้าไม่แต่งเขาไม่ไป
อืม มีผลไม้ด้วยไหมยาย
มีผลไม้มีอะไรนะเขาเรียกอะ
ส้มโอ
ส้มโอกับแตงโมเอาไปด้วย
อ๋อ
เออ
เอาไปกินเพราะว่า
โว้ย
แล้วหมากพลูเอาไปทำไม เอาไปขอกับพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณี
อ๋อ
เขาบอกยายแบบนี้นะ
เออ
อืม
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 ไม่ใช่ของไปแต่ตัวนะขอให้ยายแต่งให้
ก็ให้ยายแต่งให้ด้วย
อืม
อืม
เออ
ถ้ายายไม่แต่งเขาก็ไม่ไป
ลักษณะที่มาสื่อสารกันนี่ยายขึ้นในใน
อืม
เอิ้นเอิ้นพระพระห้องพระ
ห้องพระ อ๋อ
แต่ก่อนแต่ก่อนเขาว่าจะไปวันพฤหัสแล้วพอดีวันนั้น ยายก็ถูกหวยเลยยายก็ซื้อของมาแต่งให้เขาใช่ไหม
อืม
อืม
แล้วพอดีแต่งให้เขาวันนั้นเขาก็ไปวัน วันวันพุธ
อ๋อ
กลับมาวันพฤหัส
กลับมาวันพฤหัส
อืม
วันนี้วันอะไรเนี่ยคุณสุรินทร์วันศุกร์
วันศุกร์
วันศุกร์
อ๋อกลับมาเมื่อวาน
มาเมื่อวาน
กลับมากี่โมงครับ
โอ้ก็ไม่รู้เนาะก็ยายขึ้นไปตอนบ่ายอ่ะ
อ๋อยายขึ้นห้องพระบ่าย
ยายทำใบสีเสร็จแล้วก็ยายขึ้นไปเอาของ แล้วเขาก็บอกว่า แม่แม่หนูมาแล้วนะ
เออ
อืม
โอ
ง้วดนี้ศูนย์มานะแม่
ศูนย์มา
อืม
อืมเขาว่า
ว่า
แม่งวดนี้ศูนย์มานะ
ศูนย์มา
อืม
อืม
ไม่
เขาว่าแบบนี้นะ
สูตรหน้า
ครับ
หน้ามีลุ้นนะคนสุรินทร์
ศูนย์มา ศูนย์มา
ศูนย์มา
งวดนี้ศูนย์มานะแม่
อืม
เดี๋ยวตอนเย็นหนูจะบอกว่ามันศูนย์อะไร
อ่า
อืม
เขาบอกแบบนี้นะแล้วพอดียายทำใบสีสองทุ่มเสร็จเมื่อวาน
อ๋อ อ๋อ ครับผม
แล้วทำเสร็จแล้วก็เอาขึ้นไปถวายปู่
ครับ
ครับ
แล้วปู่เขาก็รับ แล้วปู่เขาเรียกให้เขาทานขนมทานอะไรกุมารมาทานขนมทานนี่ยายยายทำมาถวายแล้วมาทานนะ
ครับ
อืม
พอทานแล้วเขาก็บอก
อื
อืม
ม ตอนสองทุ่ม
สองทุ่มกว่า
คุณยายเอาของไปถวาย
สองทุ่มกว่าอืม
อ่าสองทุ่มกว่า
อืม
อ่าแล้วกุมารท่านว่ายังไงบ้างครับ
ทีนี้เขาทานเขาทานเสร็จเขาก็บอกว่า
อืม
แม่อิ่มเขาว่าอิ่ม
อิ่ม
อืม
อืม
อื
อร่อยจริง
ม
ๆเขาว่าแม่แม่ซื้อเลยแม่เอาเลย
ครับ
ศูนย์สี่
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 บอกมาตัวเดียวเลยบ่แม่
ตัวเดียวแต่นั่งสักพักหนึ่งคุยกันสักพักหนึ่งแล้วเขาก็บอกอีกแม่
อืม
อืม
สามตัวมันเก้าศูนย์สี่นะแม่
โอ้เก้าศูนย์สี่
อืม
เก้าศูนย์สี่
โอ้เลขนี้นะคนสุรินทร์
โอ้ ครับ
เลขสามตัวนี่ ต้องรีบซื้อนะ
อ่าเดี๋ยวจะ
เพราะว่าแม่
ดู
เดี๋ยวจะหมด เดี๋ยวจะเต็มก่อน
อืม ครับ
เพราะว่าแบบนี้แม่รีบไปซื้อเอาแล้วเดี๋ยวมันอั้นนะ
อืม
เขาบอกด้วยนะ
ครับ
แล้วก็ตัดด้วยนะแม่
อ๋อ
ถ้าเอาศูนย์สี่ก็เอาศูนย์ห้าด้วย
อ่ะ
อืม
เผื่อมันขึ้น
หัวมันขึ้น ถ้ามันลงก็เอาศูนย์สามเอาหนึ่งศูนย์สาม
อืม
ถ้าลงศูนย์สาม
อืม
อ๋อ แสดงว่า
เขาตัดเขาบอกให้หมดเลย
ท่านกุมารนี่กลัวเลขศูนย์ศูนย์สี่
เออ
มันจะเลื่อน
กลัวมันขึ้นมันลง
อ๋อมันจะเลื่อนแต้ม
ขึ้นมันขึ้นมันลง
เออ
หนึ่ง
ถ้าขึ้นมันก็เม็ดเดียว
เม็ดเดียวถ้ามันลงก็เม็ดเดียวสามศูนย์
ลงก็เม็ดเดียว อ๋อ
อืม
ให้มาศูนย์สี่เม็ดเดียว
ศูนย์สี่เม็ดเดียว
อ่า แล้วไงต่อ
แล้วก็ไอตัวสามตัวน่ะ แม่ก็พลิกไปพลิกมาเก้าเป็นหกนะแม่เขาบอกเขาบอกยาย
อ๋อสามตัวให้เก้าศูนย์สี่
เออ
โอ้เลขนี้นี่ อันตรายนะคนสุรินทร์ต้องรีบซื้อเก้าศูนย์สี่ท่านบอกกุมารท่านก็รอบคอบเนาะ
อืมอืม อืม
บอกหมดเลยบอกหมดเลย
เอ่อกลัวหกกับเก้า
อืม
กลัวกลับหัวกลับหาง
หก แม่หกเป็นเก้านะเอาหกศูนย์สี่ด้วย
อ๋อ ครับ
อืม
เขียนนะแม่เขียนไว้เขาบอกแบบนี้นะ
อืม หกศูนย์สี่ก็ต้อง
อืม
อืม
เอ่อเก้าศูนย์สี่ก็ต้องหกศูนย์สี่ด้วย
ใช่
เออ แล้วก็เก้าศูนย์ก็หกศูนย์ด้วย เออนะครับ ตัดให้หมดแม่ใช่ตัวนี้ไหมครับคุณยาย
เนี่ยตัวนี้แหละนี่ตัวที่เขาให้นี่ตัวนี้
เออเออเออนี่นี่นี่
ตัวนี้ก็คือเก้าศูนย์
เก้าศูนย์สี่แล้วเขาก็บอกว่าให้ตัดเอาเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกัน
สี่ อ๋อ
เออ ให้ยายเขียนว่าหกศูนย์สี่
อืม
อ๋อ
อืม
นอกจาก 904 ให้เขียน
ก็
604
หกกับเก้าเอาเก้ากับหกตัวเดียวกัน
เอ่อ ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วอาจสิว่าโอ้ตัวเลขคือหลายเลย
อืม
บ่หลายนะครับ
ไอ้คนหลายเขาตัด
ครับ
ก็คือตัด
ให้ ตัด
บางคนก็สิว่าโอ้ยแอดคือบ่ตัดให้เออ
คือบ่ตัดให้เออ
จักข่อยสิตัดจังไดเพิ่นว่าอีกเด้
เออ เออ ตัดบ่เป็นอีกบางคน
เออ เออตัดบ่เป็นอีก
ก็เลย
ตัดให้แล้ว
นะครับ
ต้นเน้นต้นเน้นของคุณยายเลยก็คือศูนย์สี่
ตัดแล้ว ศูนย์สี่
เออ
04ถ้าสามตัว 904
เก้าศูนย์สี่มีแค่นั้นแต่
เก้าสี่ มีแค่นี้
แต่
ว่าหมูเฮามาตัดให้
เอ่อกลัว
เขาตัดให้เขาตัด
อืม
ท่านกุมารกลัวเป็นหกกับเก้า
อืม
เออ
เอ่อจะกลับหัวกลับหางก็เลยเป็น
เขา
ครับ
หกศูนย์สี่
เขาตัดให้เขาตัดให้
ขอตัดให้
ตัดเล่นเอ่อตัดสองตัวที่เก้าศูนย์
อืม
เก้าสี่
ครับ
หกศูนย์
ครับ
แล้วก็ศูนย์สี่
ครับ
ตัวกันก็คือหกสี่
ครับ
และกลัวมันขึ้นเม็ดหนึ่งศูนย์ห้าแต่ว่าศูนย์สามบริเคียนให้เต็ม
ครับ อืม ครับ
กระดาษเต็ม
กระดาษเต็ม ก็เลยตัดให้
เออกระดาษเต็มเออ
ถ้ามันลงแต้มหนึ่งเขาว่าศูนย์สาม
เออ ก็
เออ
จะอยู่โอ้เลขงวดนี้เนาะศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก
กุมารเพิ่นว่าศูนย์มาเลยเพิ่นว่าบ่ยาย
ยายไปขึ้นไปปุ๊บเขาว่าแม่หนูมาแล้วนะ
เออ
ศูนย์มานะแม่งวดนี้ศูนย์มาเขาว่า
อืม
เนอ
อื
อืม
เออ กุมารว่าศูนย์มาเด้
มเอา ครับให้มันมันคืองวดเมื่อกี้เด้อแปดเจ็ด
เออแมน
โอ้ ตรงตรงๆเลย
ตรงตรง
อ่าแต่ว่าอย่าถามว่าบนหรือล่าง
อืมไม่ต้อง
ๆอืม
ซื้อเลขมันต้องมีบนมีล่างเนาะ
ถาม
ครับ
นะครับคนสุรินทร์เนาะ
ยายก็นั่ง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 มานั่งคิดแม่ไม่ต้องคิดเลยเพราะว่าแม่ไม่
ครับ อ้อ อืม
ครับ
ต้องคิดมันเข้าอยู่แล้วเพราะว่าแบบนี้
เออ อ๋
อืม มันเข้าอยู่แล้ว
ยายกลัวมันกลัวมันไม่เข้าเลยยายก็นั่ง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 
อ
อืม
พิจารณาดู
อืม
เอ๊ะอย่าหลอกแม่นะกุมารแม่ไม่เชื่อใจหนูอีก
อืม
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 ว่า แม่ต้องเชื่อใจตัวเราเองแม่ อย่าไปเชื่อคนอื่น
ครับ ครับ
อืม
อืม
ฉะนั้นงวดนี้วันที่ 16 พฤศจิกายน
ครับ ครับ
อย่างที่ท่านกุมารบอกนะว่าอย่าอย่าเชื่อยายบุญนะ
ครับ อืม
อ่าให้เชื่อตัวเอง
ให้เชื่อตัวเอง
ชอบ
เอง
ชอบจังเอา
ครับ
อืมถ้าไม่ชอบก็ผ่าน
บ่มักบ่ต้องสื่อเนาะ
อืม
ครับ
เออเอานะครับถ่ายสุดมีหยางหอด
อืม
FC คุณแน่ครับ คุณยาย
โอ้ขอให้ FC ถูกถูกร่ำร่ำรวยรวยเด้
คร
อั
บผม
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุ
สาธุอาขอบคุณ
ครับผมทั้งสองช่องเนาะนะ